ค่ะนั่งที่เก้าอี้เลยค่ะ
เก้าอี้นะคะ
ด้านนี้เลยค่ะ วันนี้เป็นสัมภาษณ์รอบพิเศษนะคะจะมีลูกค้าตัวจริงของ AIS มาช่วยลูกค้าแก้ปัญหาแล้วก็บริการให้ลูกค้าประทับใจมากที่สุด นะคะให้เราบริการด้วยใจนะคะพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เชิญด้านนี้ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เต็มที่นะคะ
วันนี้มีอะไร ให้เราใช้คะ
ครับ แนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อฟอยนะครับ
ค่ะ
พอดีว่า ผมกำลังจะทำหนังโฆษณาตัวใหม่กับ AIS นะฮะคือ situation มันจะเป็นแบบนี้พี่ คือเรื่องราวเนี่ยเป็นคนที่โดนแฟนบอกเลิกมา แล้วกำลังจะฆ่าตัวตายเป็นคน sensitive มาก เราต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมาคอยช่วยเหลือเราเงี้ยพี่พอที่จะช่วยผมได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือกิมมิคของ TVC ของเราตัวนี้คือ ทุกครั้งที่ลูกค้าทำอะไรเนี่ยเราจะต้องทำตาม อย่างเช่นลูกค้าเดินจับหัว หรือว่าเกาหรือว่าจับเอวอะไรเงี้ยพี่ตาต้องทำตามตลอด
ค่ะ
แต่พี่ก็ต้องให้คำปรึกษาที่ดีกับลูกค้าของ AIS Call Center ด้วย โอเคนะฮะพร้อมนะฮะลองซ้อมดู relax พี่
อันนี้ลองก่อนนะ <laughs> อย่างนี้ไม่เอาจริงใช่ไหม
relax ก่อน ฮะลองก่อน เราแบบจะได้ไม่เครียดเฮ้ยเฮ้ยตะโกนมาเฮ้ย
พี่ตะโกนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่จะได้ไม่เครียดไงบางทีเรากดดันเรา pressure ตัวเองถูกต้องไหมฮะตะโกนมาเฮ้ย
เฮ้
เบาไปเฮ้มา
เฮ้อะ
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
องมาลากา
อุปละกะพร้อม
5 4 3 2ตูดตูด
สวัสดีค่ะ AIS Call Center ค่ะ
พี่ครับทำตามนะทำตามพี่ครับ ผมจะฆ่าตัวตายแฟนบอกเลิกผมอ่ะคือผมไปหาแฟนที่ยโสธรแล้วแฟนบอกเลิกผมทั้งที่ผมตั้งใจจะไปหาเขาครับพี่
อ้าวแล้วสาเหตุนะคะมีไหมคะ
ไม่มีสาเหตุครับพี่
ไม่มีเลยเหรอคะจู่ๆไปยโสธรแล้วเขาก็บอกว่าบอกเลิกเลยบอกว่าเราเลิกกันเถอะอย่างนี้เหรอคะ
คบกันมา10 ปีพี่ผมว่าเขามีคนอื่นนะพี่
สันนิษฐานเองหรือเปล่าคะ
ผมได้ยินจากเพื่อนเขาบอกผมมาอย่างเงี้ยพี่
แค่ได้ยินแล้ว
เอวเยอะๆกว่านี้เยอะกว่านี้
แค่ได้ยินแล้วไปสืบหาข้อมูลมาหรือเปล่าคะว่าสิ่งที่คุณน้องคิดหรือว่าได้ยินมามันจริงหรือเปล่าคะ
โอ้โห แล้วผมจะฆ่าตัวตายดีไหมพี่
อย่าพึ่งค่ะคือว่าก็พี่บอกถามว่าคุณน้องอะสิ่งที่คุณน้องมาบอกคุณพี่คือว่าคุณน้องอะคิดไปเองอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยให้ผม ไม่ฆ่าตัวตายในครั้งนี้ พี่ถือว่าเป็นพนักงาน call center ที่ใจเย็นมาก
ได้เวลาพักทานข้าวแล้วค่ะ
เอาละฮะพี่มากพระโขนงเคยดูไหมฮะ
ค่ะ
ดูเคยดูค่ะ
ชอบไหมฮะ
ชอบค่ะ
หนังดีเนาะ ขอบคุณมากครับพี่
คิดว่าการเป็น call center ของ AIS ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
คุณสมบัติการเป็น call center คิดว่าน่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะคะแล้วก็ รอบรู้ค่ะต้องรู้เยอะๆเพื่อนำมาแก้ไขปัญหาแล้วก็เป็นคนที่ต้องแบบที่สำคัญคือบางทีต้องใจเย็นนะคะแล้วก็ความเป็นมิตรอันดับแรกเลยอะค่ะค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ